กล้องหน้า 20 ล้านพิกเซล ชัดทุกรายละเอียด เซลฟี่ Soft Light สถานการณ์ไหนก็สวย ครั้งแรกจาก vivo กับกล้อง Soft Light 20 ล้านพิกเซล เซลฟี่ช็อตไหนก็ perfect Vivo V5
Vivo Smartphone.